สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยค่ะโดยภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้นโชคดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นด้านของการทำงานหรือแม้แต่เรื่องของการเงินนะคะการเงินในช่วง นี้ ท่านจะสบายใจมากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะเป็นช่วงดวงเดือนเป็นช่วงเดือนที่ดวงเปิดนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดคอยให้โอกาสคอยสนับสนุนส่งเสริมในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ทีนี้เราก็มาเจาะลึกด้านการ งานของชาวลัคนาราศีมีนก่อนนะคะเป็นอันดับแรกแล้วค่อยไปที่การเงินโชคลาภ เป็นลำดับถัดไปนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ ท่านยิ่งขยันยิ่งได้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่มันเป็นการเหนื่อยแล้วเห็นผลเหนื่อยแล้วคาดหวังได้เป็นช่วงที่ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะคอยส่งเสริมผลักดันมีคนคอยหนุนหลังท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามท่านจะมีคนอยู่เบื้องหลังยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งเหนื่อยยิ่งดีสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือแต่จะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นหากที่ผ่านมาท่านไม่มีหน้าที่ที่จะออกนอกบริษัทนอกออฟฟิศในช่วงระยะเวลานี้จะมีเหตุการณ์ในท่านนั้นได้ออกทำงานนอกสถานที่นะคะอาจจะเป็นการออกไปทำงานเพื่อ อาจจะเป็นการออกไปเพื่อทำงานแทนคนอื่นก็ได้หรือว่าพบลูกค้าแทนคนอื่นนะคะจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเป็นช่วงที่ท่าน ถือว่าดีขึ้น เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่กับที่เป็นช่วงที่งานค่อนข้างยุ่งท่านจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่จะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นนะคะจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้ท่านจะสัมผัสได้เลยว่าท่านยุ่งขึ้นมีอะไรให้ท่านทำตลอดเวลาการทำงานเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสามารถคาดหวังได้งานมีความคืบหน้าเป็นช่วงที่ท่านเข้มแข็งมีพลังในการทำงานหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วท่านมักจะทำสำเร็จถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากและต้องใช้ความอดทนแต่ท่านจะทำสำเร็จดวงดีดวงเฮงค่ะอยากจะทำอะไรให้ลงมือทำเลยนะคะอย่ามัวแต่ เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำทำเลย หากมีไอเดียใหม่ๆเข้ามาให้ท่านลงมือทำเลยเช่นเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้อะไรก็ตามที่ท่านคิดว่ายากในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาช่วงเดือนนี้จะง่ายขึ้น และที่สำคัญเป็นช่วงเดือนที่ท่านแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ไวขึ้นถามว่าดวงดีมีอุปสรรคและปัญหาหรือไม่อุปสรรคและปัญหายังคงมีตามปกติท่านจะหนีไม่พ้นคำว่าอุปสรรคและปัญหาแน่นอนแต่มักจะเป็นปัญหาจุกจิก ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ๆแก้ไขได้ง่ายคนรอบข้างยังคงเป็นอุปสรรคต่อการทำงานแต่ท่านจะเอาอยู่ท่านจะมีวิธีจัดการกับบุคคลรอบข้างได้ดีและแนบเนียนชนิดที่ว่าเขาไม่กล้ามายุ่งกับท่านเลยนะคนรอบข้างในช่วงระยะเวลานี้บางคนจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนท่านดีขึ้นนะคะเขาจะมีกำลังในการช่วยเหลือเหนื่อยตามปกติแต่สิ่งที่ได้คือท่านจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้นข้อนี้เห็นได้ชัดว่าท่านดีขึ้นผลงานโดดเด่นคนเมตตาช่วยเหลือดีค้าขายนะคะหากท่านนั้นกระตุ้นยอดขายเรื่อยๆหรือว่าถ้าทดลองตลาดใหม่ๆได้ให้ทำค่ะจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะอย่าประมาทคู่แข่งและให้จัดโปรโมชั่นในรูปแบบที่ไม่เหมือนใครหาไอเดียใหม่ๆมาช่วยกระตุ้นยอดขายเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้ที่บอกมาลองนำไปปฏิบัติดูนะคะหรือหากท่านสะดวกที่จะทำในรูปแบบใดก็ตามถ้าท่านทำแล้วลูกค้ารายใหม่ๆจะเข้ามาให้ท่านทำมีดวงได้ออเดอร์เพิ่มลูกค้าจะสนใจท่านมากขึ้นถ้าท่านปรับเปลี่ยนการขายอย่าขายแบบเดิมๆก็พอค่ะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นโอกาสทองของท่านนะคะแนะนำให้ท่านนั้นปรับเปลี่ยนการขายบ้างท่านจะขายดีขึ้นแน่นอนในช่วงนี้ปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบคนจะเชื่อถือในคำพูดมีโชคลาภจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านบ่อยขึ้นท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาแต่ว่าโดยภาพรวมท่านรับมือได้นะคะท่านใดที่ทำงานรับซ่อม service รับเหมาต่อเติมทำงานกลางแจ้งช่วงนี้เหนื่อยแต่รายรับเข้ามาเพิ่มคำพูดคำจาน่าเชื่อถือเหมาะแก่การขายงานขอความช่วยเหลือหรือพูดคุยเรื่องที่สำคัญนะคะ มาที่การเงินของชาวลัคนาราศีมีนกันบ้างในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะชาวลัคนาราศีมีนการเงินของท่านดีขึ้นค่ะการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นที่สำคัญท่าน สำหรับท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวนะคะในช่วงเดือนนี้การเงินของท่านจะเพิ่มขึ้นท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินบางท่านมีรายรับพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่มีคนช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงินด้วยท่านจะบริหารจัดการด้านการเงินได้ดีขึ้นหมุนเงินได้คล่องขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านจะสบายใจมากขึ้นไม่ค่อยจะวิตกกังวลใจเรื่องค่าใช้จ่ายมากเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะในช่วงนี้ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึง เงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านก็จะมีผลกำไรพิเศษซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดรายรับเพิ่มขึ้นชัดเจนซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นหากการเงินติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆท่านก็จะแก้ไขได้ไวขึ้นมีทางแก้ทางออกเสมอและที่สำคัญมีคน คอยช่วยเหลือ จะได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจเป็นช่วงที่คนเมตตาช่วยเหลือดีนะคะหากเงินกำลังจะขาดมือก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินเข้ามือมาทุกครั้งจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างจะเกิดเรื่องราว ที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับท่าน สิ่งของในช่วงระยะเวลานี้นะคะสิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มา กำลังจะถึงทางตันก็มักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือว่ามีทางแก้ทางออกทุกครั้งคนจะคอยช่วยเหลือท่านดี และที่สำคัญคนที่จะให้การช่วยเหลือท่านในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เขาก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านช่วงนี้ปากมีเสน่ห์อยากจะพูดคุยเรื่องอะไรคุยได้เลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องสำคัญรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยเพราะว่าท่านมีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์มีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาสำเร็จนั่นเองนะคะ มีโชคลาภและข่าวดีจากการเงินมีโชคลาภและข่าวดีจากการเดินทางหมุนเงินได้คล่องขึ้นเอาละค่ะมาที่ภาระค่าใช้จ่ายของท่านกันบ้างค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงเดือนนี้ยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านและบุคคลภายในบ้านท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองมีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามานะคะซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นไม่ได้จ่ายเป็นประจำค่าใช้จ่ายในการเดินทางของท่านเพิ่มขึ้นท่านจะหมดเงินไปกับการพบปะผู้คนออกงานสังคมรายจ่ายค่อนข้างที่จะจุกจิกแหละแต่มักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านสามารถบริหารจัดการได้รายจ่ายที่เยอะๆจะไม่มีเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นอกจากท่านนั้นเต็มใจที่จะจ่ายออกไปเองหากท่านตั้งใจที่จะหารายได้พิเศษจากบางสิ่งบางอย่างอาจจะหาจากงานพิเศษนะคะหรือท่านอยากจะนำสิ่งที่ท่านเคยทำมาแล้วกลับมาทำใหม่ได้ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินแต่โชคลาภจะมาในหลากหลายรูปแบบ สิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา จะนำข่าวดีและนำสิ่งดีๆมาให้นะคะปัญหาใหญ่ๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาซึ่งท่านพยายามที่จะแก้ไขแต่แก้ไขไม่ได้สักทีในช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้ปัญหามีทางแก้ทางออกปัญหาจะไม่หนักเหมือนช่วงที่ผ่านมาหรือไม่ก็จบลงค่ะโดยภาพรวมการเงินของชาวลัคนาราศีมีนค่อนข้างดีนะคะมีโชคลาภด้านการเงินแต่ค่อนข้างเหนื่อยกับการทำงานหาเงินพอสมควรและขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนิดนึงให้มีสติในการช่วยเหลือคนอื่นด้วยอย่าคิดเยอะ ในเรื่องเงินเงินทองทอง อย่าคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา บางท่านมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้น เป็นช่วงที่ท่านนั้นกู้ยืมสำเร็จนะคะ แม้แต่เอ่ยปากขอกู้ขอยืมเงินจากใครก็ตาม จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะมาที่การทำบุญของชาวลัคนาราศีมีนกันบ้างนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำนะคะ ให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือนะคะ เช่นช่วยเหลือเด็กคนชรา คนพิการคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือว่าช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วย และไม่มีคนดูแลก็ได้ หากท่านสะดวกทำบุญในรูปแบบใด ท่านสามารถทำได้เลยนะคะ มากน้อยไม่เป็นไรค่ะ ขอเพียงท่านตั้งใจที่จะทำ หรือหากท่านไม่สะดวกที่จะทำบุญ ก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ผลบุญที่ท่านทำจะหนุนนำและผลักดันสิ่งดีๆให้ท่านทันตาเห็นเลยทีเดียวค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านนั้นคือผู้โชคดี มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และเหลือเก็บ สวัสดีค่ะ